ลองถามลุงชัยดูดูนะครับว่า อ๋อเดือนนี้ใช่ไหมครับยังไม่มามั้งครับ เดือนนี้ประจำเดือนคิงมาหรือยัง
ถ้าเป็นผู้หญิงไง
อ๋อ ยังไม่มาครับยังไม่มาครับ อ๋อต้องการให้โปรโมทใช่ไหมครับ เอาชนิดมีปีกหรือเปล่าครับ โอ้ยบรรยากาศ สุดยอดเป็นที่ถูกใจของเสมเลยเนาะ เนี่ย
ทิ้งพ่อทิ้งพ่อใส่น้ำมันนะ น้ำใส
โอ้ อย่างนี้เสมชอบบรรยากาศอย่างนี้นะ ชัยต้องโดดลงไปเอาหัวเขาปักลุ่มมันนะ อู้ถึงว่านะ
ทิ้งยำมะยะ
เนี่ยเอาหัวปักลงลุ่มอะ
เออทิ้งยำมะยะ
บรรยากาศมันดี
โอ้มันดีอ่ะทิ้งยำมะยะ
เป็นอู้แนะนำผู้ดี
เออทิ้งยำมะยะ
เนี่ยลงตั้งนี่ไปเลยเอาปักตั้งกลางนั่นแหละเท่เลยอะปักเอาตีนใส่ขึ้นมาเดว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 เนี่ย
ตายก็บ่า
แล้วใครโทรมาละ แหมนี่เบอร์เลย เบอร์แปลกเลย ฮัลโหลครับผม ฮัลโหล ฮัลโหลก็ฮะฮัลโหลเนี่ย ใครครับ อ๋อครับผมอู้เรื่องงานรีวิวครับ ครับผมได้เลยครับผม อ๋อเดี๋ยวผมจะอู้รายละเอียดก่อนนะครับว่าการรีวิว ครับการรีวิวนี่ผมจะโปรโมทให้คุณอยู่สามช่องทางนี่ผมเรียนสายกับคุณอะไรนะครับ อ๋อคุณชมัยพรนะ โอเคครับแค่อยากจะให้ลุงชัยรีวิวสินค้านะครับได้ได้ได้ครับ อ๋อสินค้าจะส่งมาใช่ไหมครับ
เออ
อ๋อสินค้าก็คือจะส่งมาได้ครับเดี๋ยวผมจะลองถามให้ให้ ลองถามลุงชัยดูดูนะครับว่า อ๋อเดือนนี้ใช่ไหมครับยังไม่มามั้งครับ เดือนนี้ประจำเดือนคิงมาหรือยัง
ถ้าเป็นผู้หญิงไง
อ๋อ ยังไม่มาครับยังไม่มาครับ อ๋อต้องการให้โปรโมทใช่ไหมครับ เอาชนิดมีปีกหรือเปล่าครับ อ๋อโปรโมท สินค้าของผู้หญิงชนิดมีปีก ได้ครับ แต่ของลุงชัยจะมีแต่ไข่หลำนะครับ จะไม่มีอวัยวะเพศของผู้หญิงนะครับ แล้วจะให้ทำยังไงอะครับ การโปรโมทสินค้าต้องใช้กับอวัยวะเพศหญิงไม่ใช่เหรอครับ ของลุงชัยมีแต่ไข่หลำ อ๋อแค่อยากจะให้ลุงชัยเสนอนิดๆหน่อยๆก็คือเอาปิดตรงปากใช่ไหมครับ อ๋อเอาชนิดแบบมีปีกปิดไว้ตรงปากนะครับ ได้หรอเพิ่นเอาปากไว้ที่ปาก เพิ่นเอาปากไว้ที่ปากเนี่ยได้หรอเพิ่นถามเนี่ย
มาได้เว้ย ทิ้งยังไม่เนี่ย
มันหญิงมันหญิง
เอาโกเต็กมาหาปีปากควาย
อ๋อเอาแบบที่ยังไม่ได้ใช้หรือว่าที่ใช้แล้วอ๋อเลือกเอาคุณอย่าเอาแบบที่ใช้กับว่าแบบ ที่บัได้ใจเด้อเพิ่นอย่าเอาปิด
ห้ามมาเลือกสักอย่างไอ้เสม
อู้เปิ้นดีๆ
เออ
เปิ้นเป็นสปอนเซอร์เฮาเนี่ย
เออ เออ ห้ามมาเนี่ย
เปิ้นเป็นสปอนเซอร์
เออ
ว่าก่อยอู้มันเปิ้นจะได้ยินเนี่ย
ตอนนี้ยินตั้งมันอย่าง
อ๋อแค่อยากจะให้ลุงชัยรีวิวสินค้าได้ได้ ก็เดี๋ยวผมจะถามลุงชัยแกอีกทีนะครับว่าจะให้แกเลือกเลยว่า แกจะเอาแบบใช้แล้วหรือว่ายังไม่ได้ใช้ นะครับเอาปิดส่วนไหนนะครับเฉพาะปากอย่างเดียวใช่ไหมครับ อ๋อดีๆครับจะได้เห็นสินค้าชัดเจนแบบชัดเจนนะครับก็คือเอาแปะไว้ตรงปากเลยดีเหมือนกันครับเพราะว่าช่วงนี้แกปากค่อนข้างจะรุนแรง เราก็ต้องปิดไว้เหมือนไอ้พวกไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ แมสนะครับใช่การเชื้อโรคครับได้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะหับเปิ้ลเลยนะ ขอเปิ้ลสักเจ็ดปันเลยนะเราหันหน้าไปไปแหละเวลาอู้เนี่ย
ติดปันคิงเนี่ยกะ
เออบาดใจก็จะขอเปิ้ลตะไดล่ะ
โอ้ห้ามมาครับ
อาบแค่
ห้ามมาครับ
นี่อย่างบ้า
ห้ามมาครับ
อู้ดีๆอู้กับผม
โอ้ฮาอู้ดีละห้ามมาครับ
เพราะอย่างถึงบาฮับล่ะ
โป้เฮียโกเต็กที่ใจแล้วมีแค่
เอา ก็เลือกเอาแบบที่บ่ได้ใจก็ได้หรอ
เออ
ลุงชัยเอาดีๆลุงชัยเอาดีๆเปิ้นรอสายคุณอยู่เนี่ย
โอ้ห้ามมาครับ ห้ามเอา
นี่อย่างถึงบ่าเอาอะ
ห้ามเอา ผู้จัดการหัว รับงานแต่ละอย่าง ที่ยังมาฮับเอาคนเดียวว่อง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวผมให้คำตอบนะผมจะค่อยๆคุยกับแกอีกทีนะสงสัยแกจะชอบแบบแบบใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรกลับนะครับนะเดี๋ยวผมขอตกลงกับคุยรายละเอียดให้แกฟังอีกทีนะครับ โอเคครับเบอร์นี้นะครับได้ได้โอเค ครับสวัสดีครับคุณชมัยพรครับผม ก็คุณยังแบบเอาจึงเจ็ดปันเลยเฮ้ย
โอ้ยมันคิงเนี่ยไอ้เสม
เฮ้ยเอาอะ
มันคิงเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย
เอาให้ตกละไอ้ควาย
เอานั่งลงก่อนฟังไปเตือ มาอู้รายละเอียดเจื้อเสมเสมเป็นคนซอกการซอกงานลุงชัยเป็นผู้จัดการลุงชัยลุงชัยก็ต้องเชื่อฟัง แค่เจ๊คุณหรือว่าคุณชมัยพรเนี่ยเปิ้นอยากแค่คือ เอฟ ซี เฮาอยากให้ เอฟ ซี หรือคนติดตามเฮาเนี่ย ได้ห่านสินค้าเปิ้น ถ้าลุงชัยเอาไปใส่ไว้ตรงในตรงเนี้ยไข่ไปหั่นล่ะลุงชัยก็ต้องตีเข้าปากนี่เลยใส่กลางปากนี่จุ๊บ
ปากอะ
เอ้าก็ติดเข้ากลางปากเลยมันก็จะโอเคเพิ่งก็จะได้หันสินค้ากะ
ก็มันโคตรเด็กไอ้ควาย ยิงกำเกิดคิงอ่ะ
มันก็มาเป็นอย่างกัน
เนี่ยมาเป็น
มันก็จะหันโลโก้ติดเนี่ยแบบมีปีกถึงเวลามันก็จะพับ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 
เออ พับโต
เวลาเพิ่งอู้บอกฟังบ่เชื่อผู้จัดการ
โอ้ผู้จัดการอีฮะ หามาจ้างเหรอ
โอ้
มาเป็นผู้จัดการฮะนะ
ย นี่ น้ำลายคุณมาหาผมเพียบเลยอ่ะ
เออ
โอเคคิงบ่าห้าพังบ่าห้าให้จะหักละไปละ
<laughs>